กว่าจะมีวันนี้ไม่ง่าย แบมแบมร้องไห้หนักกลางคอนเสิร์ตราชมัง ปลดล็อกสิ่งที่คาใจมาหลายปี วันนี้ทำได้แล้ว แม้ไม่มี member ก็อตเซเว่นอยู่เคียงข้าง ผ่านไปได้ด้วยดี พร้อมคำชมอย่างล้นหลามกับคอนเสิร์ตแบมแบม The First World Tour Encore Area fifty-two in Bangkok ในรอบปิด World Tour คอนเสิร์ตณสนามราชมังคลาของแบมแบม ก็อตเซเว่นหรือแบมแบมกันต์พิมุกต์ เมื่อค่ำคืนวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้ โดยในการปิดรอบคอนเสิร์ตในครั้งนี้แบมแบมได้ลงมาดูแลเองในทุกขั้นตอน ที่เจ้าตัวนั้นอยากมอบความสุขและรวมถึงเซอร์ไพรส์ให้แก่แฟนๆ ที่ทำเอาอดยิ้มแก้มแทบปริไม่ไหวเพราะแบมแบมนั้นได้ใส่ใจในทุกขั้นตอน อีกทั้งภายในงานยังจัดเต็มทั้งแสงสีเสียงและพลุสุดอลังการ อีกทั้งยังมีโดรนที่แปลอักษรที่มีรูปแบบต่างๆ พร้อมระบบฉีดน้ำแบบ Full Option ชุ่มฉ่ำกันทั้ง stadium กันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีโชว์จากแขกรับเชิญคนพิเศษที่เรียกได้ว่าไม่น้อยหน้าเลยทีเดียว ซึ่งแบมแบมได้เชิญพี่สาวคนสนิทอย่างซึงกิเลดเวลเวทที่ทั้งคู่นั้นได้มีโอกาสมา featuring กันในเพลง Who Are You โดยได้แสดงโชว์คู่กันที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก บอกเลยว่าเป็นโชว์ที่น่าประทับใจอย่างมากเลยทีเดียวนอกจากนี้แบมแบมยังได้มีการโชว์เพลงฮิตหลายเพลงไม่ว่าจะเป็น Salt and Sweet Pandora Ribbon Take It Easy และอีกมากมาย แต่อย่างไรก็ตามในช่วงหนึ่งของคอนเสิร์ตแบมแบมก็ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ร้องไห้ออกมาในกลางที่โชว์เพลง Slow Mo ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับที่มีการบินโดรนแปลอักษรในรูปแบบต่างๆ อาทิโลโก้ประจำตัวแบมแบม ขนนก แท่งไฟอากบง และเลขเจ็ดที่สื่อถึงความหมายถึงสมาชิกทั้งเจ็ดคนอย่าง ก็อตเซเว่น นั่นเอง หลังจากที่โชว์เพลงดังกล่าวจบ แบมแบมก็ยังคงร้องไห้พร้อมกับเผยความในใจว่าว่าเจ้าตัวไม่คิดว่าบัตรคอนเสิร์ตราชมังในครั้งนี้จะขายหมด ส่วนหนึ่งมั่นใจแต่อีกส่วนหนึ่งก็ยังมีความกังวลอยู่ตลอด และการขึ้นมาแสดงคอนเสิร์ตที่ราชมังนั้นเป็นเรื่องที่ค้างคาใจเขามานาน จนช่วงโดนแปลตัวอักษรเป็นเลขเจ็ดก็ยิ่งทำให้แบมแบมน้ำตาคลอมากยิ่งขึ้น พร้อมกล่าวในทำนองว่ายังไงก็ตามทุกคนก็ทำให้สิ่งที่เขากังวลมาตลอดหายไปเป็นปลิดทิ้ง หลังจากนั้นเหล่าแฟนคลับต่างก็พากันปรบมือให้กำลังใจแบมแบมอย่างล้นหลาม
มันคาใจผมแล้วผมก็เช่นเดียวกับมันคาใจทุกคนมาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับผมที่เมื่อกี้ตอนเลขเจ็ดมัน
เป็นที่ทราบกันดีว่าเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็อตเซเว่น ได้มีการประกาศจัดคอนเสิร์ต ก็อตเซเว่น สองพันยี่สิบ World Tour Keep Spinning in Bangkok แต่เพราะด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด จึงทำให้คอนเสิร์ตดังกล่าวถูกยกเลิกไป เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นแบมแบมเองก็มีความฝันและตั้งใจที่อยากจะกลับมาจัดคอนเสิร์ตที่ราชมังอีกครั้งให้ได้ นอกจากนี้แบมแบมยังได้ตัดพ้อทั้งน้ำตาว่ากว่าที่เขาจะมีวันนี้ไม่ง่าย ทำอะไรก็โดนด่าจนรู้สึกเหนื่อย แต่มาวันนี้มีคนรักคนชม ก็รู้สึกขอบคุณที่ทุกคนรับรู้ถึงความจริงใจที่เจ้าตัวมอบให้
กว่ากว่าที่จะมีวันนี้มันมันไม่ง่ายนะครับ การที่ทำอะไรก็โดนด่ามันเหนื่อยครับ ขอบคุณที่รับรู้ถึงความจริงใจที่ผมมีให้มาตลอดนะครับผม
ในขณะที่ช่วงท้ายของคอนเสิร์ต แบมแบมยังได้ฝากข้อความไปถึงสมาชิก ก็อตเซเว่น อีก หก คน อย่างพักจินยอง แจ็คสันหวัง มาร์คต้วน คิมยุกยอม เจบี และชเวยองแจ ว่าวันนี้เขาทำได้แล้ว และยังสัญญากับเหล่าอากาเซ่อีกด้วยว่าเขาจะกลับมาอีกครั้งที่ราชมัง ในฐานะของ ก็อตเซเว่น พร้อมกับสมาชิกอีกคนอย่างแน่นอน เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ซาบซึ้งและน่าประทับใจอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
อยากจะบอกว่า น้องเล็กคนนี้มักเน่คนนี้ทำได้แล้วนะครับรอบหน้าสัญญาครับผมจะทำทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นกับคอนเสิร์ต ก็อต เซเว่น นะครับผม
โดยหลังจากที่คอนเสิร์ตได้ผ่านพ้นไป เหล่าอากาเซ่ต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม อาทิ แบมแบมเก่งมากที่ผ่านมันมาได้ เป็นกำลังใจให้ครับ เก่งมากแบม มีอุปสรรคบ้างก็ให้เป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองต่อไปนะ การลับมีดให้คมมันก็ต้องเจอหินลับมีดที่แข็งบ้างหยาบบ้าง ไปต่อครับ วันเวลาได้พิสูจน์แล้วว่าแบมแบมเก่งขนาดไหน หนูสมควรได้รับมันที่สุดแล้ว เก่งมากลูก น้องเก่งมากๆ อยากร้องไห้ก็ปล่อยออกมาเลย ต่อไปแบมแบมก็จะมีแต่ความสุขแล้วค่ะ น้องแบมสมควรที่จะได้รับสิ่งนี้ น้องต่อสู้ฝ่าฟันมาอย่างมากมาย ทุกอย่างคือความสามารถของแบมล้วนๆ เก่งที่สุด เรียกได้ว่ากำลังใจจากเหล่าแฟนคลับล้นหลามขนาดนี้ แบมแบมต้องรับรู้ถึงความรู้สึกจากเหล่าแฟนๆได้เป็นอย่างดีแน่นอนเลยค่ะ อีกทั้งคอนเสิร์ตก็ต้องบอกเลยว่าแบมแบมได้สร้างประวัติศาสตร์ไว้อย่างดีเยี่ยม นับได้ว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่สำหรับศิลปินเคป๊อปสายเลือดไทยอย่างแบมแบมกันพิมุกคนนี้